เรื่องย่อละคร นางแค้น ในคืนแสงจันทร์สลัว เสียงเพลงรักร้าวเจ็บลึก จากคณะคาบาเร่ เพลินพิมาน ดังแว่วผ่านความเงียบดูหลอนประสาท จนทำให้ตั้งโอ๋ ช่างแต่งหน้าประจำคณะ ที่เข้ามาเก็บของถึงกับขนลุก หัวใจแทบหยุดเต้น เพราะมันเป็นเพลงประจำตัวของใครบางคน ที่ทั้งเหวี่ยง ทั้งวีน และเพิ่งเสียชีวิตไป ตั้งโอ๋วิ่งหนีสุดแรงเกิด แต่ไม่ทันเสียแล้ว เมื่อร่างขาวซีด ใบหน้าอาบเลือด แววตาแดงฉาน แรงด้วยความเกลียดชังของซินดี้ ปรากฏขึ้นมาแสยะยิ้มอย่างอาฆาต พร้อมจะล้างแค้นทุกคนที่มีส่วนในการตายของเธอให้ตายตกไปตามกัน 6 เดือนก่อนหน้านี้ ซินดี้คือนางโชว์ซุปตาที่ไม่ได้โด่งดังเฉพาะการแสดง แต่ดีกรีความเหวี่ยงวีนของเธอได้สร้างกระแสความยี้ให้กับทุกคนในคณะ ไม่ว่าจะเป็นป้ามี่หรือเจ๊มดแดง นางโชว์วัยเก๋า และโกกิ นางโชว์รุ่นน้องแอปใส ที่พยายามเลียนแบบทุกอย่างที่เป็นซินดี้ แต่ภายใต้หน้ากากที่แสนร้ายกาจ ซินดี้กลับซ่อนความเหงาและโดดเดี่ยวเอาไว้ เพราะพื้นฐานครอบครัวที่แตกร้าว เนื่องจากพ่อของซินดี้รับไม่ได้ในเพศที่เธอเลือก แล้วผ่านทะเลาะกับแม่ โทษว่าแม่เลี้ยงเธอไม่ดี จนต้องแยกทางกัน ซินดี้จึงคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุ จึงหนีออกจากบ้านมาพร้อมกับดวงใจ แมวเปอร์เซียที่แม่ให้เป็นของขวัญวันเกิด เพื่อให้มันเป็นตัวแทนความรักระหว่างเธอกับแม่ ซินดี้รักและห่วงดวงใจมาก ทุกเวลาที่เศร้า หมดหวัง ซินดี้ก็จะมีดวงใจแมวน้อยนี้เท่านั้น ที่เธอยึดไว้เป็นเพื่อนปลอบใจ ความแข็งกร้าว ปากกล้า สู้หยิบตา เป็นเพียงกรอบกำบังจิตใจที่บอบบางของซินดี้ เพื่อให้พ้นจากพวกปากหวานก้นเปรี้ยว ที่พร้อมเอารัดเอาเปรียบหาผลประโยชน์จากเธอ อย่างเช่นนายรัง อดีตสามีแมงดาที่เลิกกันไปแล้ว แต่ยังชอบมาไถเงิน จนซินดี้ทนไม่ไหว แทงรังเลือดอาบ ขณะที่ซินดี้นึกว่ารังตายแล้ว ป้ามี่ทำทีผ่านมาเจอแล้วเข้าไปช่วยเหลือ โดยไม่รู้ว่าป้ามี่กับรังวางแผนหลอกให้ซินดี้เชื่อใจ แล้วลวงซินดี้ไปขายให้เสี่ย เพื่อเอาเงินไปแบ่งกับรังที่ทำเป็นแกล้งตาย เมื่อซินดี้รู้ความจริงจากตั้งโอว่าเห็นรังกับป้ามี่อยู่ด้วยกัน จึงวางแผนซ้อนแผนทำให้รังกับป้ามี่สลบ แล้วจับทั้งคู่มัดแช่น้ำกลางทะเล ตั้งโอกับหมวดบุลิน ตำรวจแผนกสืบสวน ที่ได้รู้จักกับตั้งโอโดยบังเอิญ เพราะเคยเข้าใจผิด คิดว่าตั้งโอขายบริการ ตามมาห้ามซินดี้เอาไว้ และพาซินดี้ ปามี่ และรังไปไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักแทน ขณะที่บุลินกับกานดา ตำรวจหญิงคู่หู กำลังสอบปากคำซินดี้ บุลินขอดูบัตรประชาชนของตั้งโอ เพื่อนำไปประกอบสำนวน แต่ตั้งโอแกล้งบอกว่าลืมเอามา เพราะกลัวบุลินจะรู้ความจริงว่าตั้งโอเป็นผู้หญิง ที่ปลอมตัวเป็นสาวประเภทสอง เพราะแพรวาเจ้าของคณะเพลินพิมานเป็นคนขี้หึงมาก จึงตั้งกฎรับพนักงานที่เป็นสาวประเภทสองและผู้ชายเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้ภาวัตสามีจอมเจ้าชู้นอกใจ ตั้งโออยากเป็นช่างแต่งหน้า เหมือนกับพี่ชายแท้ๆ ที่เคยเป็นช่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์ แต่เกิดประสบอุบัติเหตุ จนทำให้มือสั่นแต่งหน้าไม่ได้อีก จึงต้องหันมาเปิดร้านอาหาร โดยมีตั้งโอกับเข้ม เพื่อนสนิทของเธอคอยช่วยเหลือ ขณะที่กำลังสอบสวนซินดี้อยู่ แพรวากับทิพย์เลขาส่วนตัวก็มาถึงโรงพัก และเคลียร์ปัญหาทุกอย่างให้ซินดี้ พร้อมกับสัญญาว่าจะจัดการป้ามี่ไม่ให้มาหาเรื่องซินดี้อีก โดยที่ไม่ต่อว่าอะไรซินดี้เลย ทั้งที่ในใจลึกๆก็ไม่ชอบใจนิสัยของซินดี้นัก แต่เพราะซินดี้เป็นดาวเด่นที่ทำเงินให้คณะ จึงต้องอดทนทำดีด้วย โกกิอิจฉาซินดี้จึงวางยาซินดี้แล้วให้ภาวัตเข้ามาปล้ำ พร้อมกับแอบถ่ายคลิปเอาไปให้แพรวาดู ซินดี้พาร่างกายและจิตใจที่บอบช้ำไปหาเภา ชายหนุ่มคนรัก หวังหาที่พึ่ง แต่กลับพบว่าเภากับโกกิแอบมีความสัมพันธ์กัน แถมพอกลับมาถึงที่พัก ยังพบว่าแมวของตัวเองถูกฆ่าตาย ความทุกข์ที่ประดังประเดเข้ามาทำให้ซินดี้ตัดสินใจฆ่าตัวตาย บุลินมาเจอซินดี้เข้าพอดี จึงช่วยชีวิตซินดี้ได้ทัน พร้อมเตือนสติซินดี้ให้รู้จักรักตัวเอง รู้จักให้อภัย เพราะการให้อภัยเป็นวิธีเดียวที่จะได้ปลดปล่อยความทุกข์ให้หมดไปจากจิตใจได้ ซินดี้ประทับใจบุลินที่ทำให้เธอมีกำลังใจ จึงสัญญากับบุลินว่าจะไม่ฆ่าตัวตายอีก ซินดี้ตั้งใจจะเปลี่ยนตัวเองและเผชิญปัญหาทุกอย่าง จึงขอให้บุลินมาดูโชว์ของเธอในคืนถัดไป แต่ความตั้งใจอันสวยงามและภาพฝันในอนาคต กลับกลายเป็นจุดจบที่โหดร้าย ในการแสดงคืนสุดท้าย ซินดี้ไล่ตั้งโอไม่ให้แต่งหน้า เพราะเธอจะบรรจงแต่งหน้าตัวเองเพื่อขึ้นโชว์ให้บุลินที่สัญญาว่าจะมาดู ซินดี้ใส่อารมณ์ถ่ายทอดบทเพลงประจำตัวสะกดคนดู แต่สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่ออยู่ๆไมโครโฟนในมือซินดี้หล่นลงพื้น มือทั้งสองข้างจับที่ลำคอ น้ำลายฟูมปาก ดวงตาเบิกโพล่งจ้องมองไปที่ตั้งโอ แพรวา โกกิ ภาวัต ปะมี่ เจมดแดง แล้วก็ทิพย์ด้วยความอาฆาต เพราะได้เห็นสายตาที่ไม่เป็นมิตรจากหลายๆคน ซินดี้จึงรู้ทันทีว่าเธอถูกวางยา และก่อนที่ซินดี้จะทิ้งร่างลงกับพื้น ขาดใจตาย ซินดี้จึงสาปแช่งด้วยความแค้นว่า ทุกคนที่ทำกับกูไม่มีทางตายดีแน่ หลังจากซินดี้ตายไป6 เดือน ตั้งโอเข้าไปเก็บของในโรงละคร แล้วรื้อเจอกล่องเสื้อผ้าชุดนางโชว์ของซินดี้ ตั้งโอคิดถึงการโชว์ของซินดี้ เลยหยิบชุดนางโชว์ขึ้นมาสวม แต่มือตั้งโอพลั้งไปโดนเข็มกลัดเสื้อ จนเลือดไหลหยดลงบนชุด ทำให้วิญญาณซินดี้ได้รับการปลดปล่อย ออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์ตามแรงอาฆาตพยาบาท ติดตามชมละครเรื่องนางแค้นได้ทุกวันจันทร์อังคารทางช่อง workpoint